แสงสว่างเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นและการดำรงอยู่ ทั้งยังเป็นพลังสำคัญที่ให้คุณประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ วิถีชีวิตของมนุษย์จึงมีความผูกพันกับการใช้แสงสว่างเป็นส่วนประกอบของการดำรงชีวิต ส่วนหนึ่งจึงมีการใช้ประทีปเป็นสัญลักษณ์แทนแสงสว่างในงานประเพณีมากมายทั่วโลก ประเพณีต่างๆที่ใช้แสงประทีปในการบูชานั้นมีความแตกต่างไปตามคติความเชื่อของแต่ละสังคม ในประเทศไทย วิถีชีวิตของคนไทยมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการบูชาด้วยแสงสว่างหรือประทีปมาทุกยุคทุกสมัยเช่นในภาคเหนือมีการลอยโคมโดยมีความเชื่อว่าเป็นการบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์หรือบ้างก็เชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์ลอยทุกโศกและสิ่งอัปมงคลออกจากชีวิต ในภาคอีสานมีประเพณีไหลเรือไฟซึ่งมีที่มาจากความเชื่อเกี่ยวกับการบูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าณหาดทรายริมฝั่งแม่น้ำนัมมทานทีประเทศอินเดียหรือบ้างก็เชื่อว่าเป็นการเผาผลาญความชั่วร้ายและความทุกโศกให้ลอยไปกับสายน้ำ และในภาคกลางนอกเหนือจากความเชื่อทางศาสนาแล้วยังมีความเชื่อว่าการลอยกระทงในแม่น้ำลำคลองเป็นการลอยเคราะห์ต่างๆทิ้งไปและอธิษฐานขอพรให้สมหวังในเรื่องที่ตนปรารถนา ประเพณีการบูชาด้วยประทีปในแต่ละภูมิภาคของไทย แม้จะมีวิธีการปฏิบัติตามความเชื่อที่แตกต่างกันไปของแต่ละท้องถิ่น แต่มักปฏิบัติในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน คือคืนพระจันทร์เดือนเพ็ญของต้นฤดูหนาว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวในประเพณีลอยกระทงอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองปีท่องเที่ยวไทย โดยจัดงานเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงณ 6 พื้นที่ได้แก่ งานเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงกรุงเทพมหานครชมความงดงามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกิจกรรมที่สร้างสีสันอันหลากหลายสัมผัสสีสันการตกแต่งประดับไฟฟ้าอาคารและโบราณสถาน ร่วมสนุกสนานกับกิจกรรมงานลอยกระทงตามวัดต่างๆ หน่วยงานราชการและผู้ประกอบการตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา กิจกรรมที่โดดเด่นของงานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงกรุงเทพมหานครคือขบวนเรือประดับไฟฟ้าหลากสีสันมากมายซึ่งจะเคลื่อนขบวนจากสะพานกรุงเทพถึงสะพานกรุงธนชมฟรีตลอดสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงระยะเวลาการจัดงาน และตลอดเดือนพฤศจิกายนสัมผัสสีสันแห่งสายน้ำเจ้าพระยากับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมริมน้ำแสงสีการประดับไฟอาคารโบราณสองฝั่งแม่น้ำสนุกสนานกับการท่องเที่ยวในหลายรูปแบบเช่นท่องเที่ยวทางน้ำท่องเที่ยวตามรอยพระราชอาคันตุกะทุกวันหยุดสุดสัปดาห์รับประทานอาหารค่ำท่ามกลางสีสันเจ้าพระยายามค่ำคืนบนเรือดื่มด่ำกับบรรยากาศโรงแรมและร้านอาหารไทยริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นต้น ประเพณียี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่เป็นงานประเพณีอันยิ่งใหญ่แห่งดินแดนล้านนาที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลยี่เป็งหรือวันเพ็ญเดือนยี่ของชาวล้านนาตรงกับวันเพ็ญเดือน12ของภาคกลางอันเป็นช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวอากาศปลอดโปร่งท้องฟ้าแจ่มใส ธรรมเนียมปฏิบัติของชาวล้านนาอย่างหนึ่งนอกเหนือจากการลอยกระทงในแม่น้ำก็คือการจุดประทีปโคมลอยขึ้นไปสว่างไสวบนท้องฟ้าโดยมีคติความเชื่อว่าเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์หรือบ้างก็เชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์หรือสะเดาะเคราะห์ให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงจังหวัดตากเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวจังหวัดตากมีเอกลักษณ์เฉพาะแตกต่างจากที่อื่นๆคือการใช้กะลามะพร้าวเป็นองค์ประกอบหลักของกระทงด้วยเหตุที่ชาวจังหวัดตากนิยมทานเมี่ยงเป็นอาหารว่างและผลิตเป็นสินค้าพื้นเมืองที่สำคัญทำให้ต้องใช้เนื้อมะพร้าวเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นไส้เมี่ยงและมีกะลาเป็นส่วนที่เหลือใช้ครั้นเมื่อถึงเทศกาลลอยกระทงชาวบ้านก็จะนำกะลามะพร้าวมาประดิษฐ์เป็นกระทงแล้วจุดไฟปล่อยให้ลอยไหลเป็นสายไปตามความคดโค้งของร่องน้ำปิงกลายเป็นสายประทีปนับพันดวงทอดยาวไปในลำน้ำนับเป็นภาพตระการตาหาชมได้ยากยิ่ง ประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัย เป็นประเพณีบูชาด้วยประทีปที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี ตามที่ปรากฏหลักฐานในหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงหลักที่หนึ่งมีข้อความกล่าวถึงการเผาเทียนเล่นไฟว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดของอาณาจักรสุโขทัยเมื่อกว่า700 ปีก่อนซึ่งได้คลี่คลายมาเป็นประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟในปัจจุบันโดยมีการแสดงแสงเสียงจำลองบรรยากาศงานเผาเทียนเล่นไฟสมัยสุโขทัยให้ผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้ชื่นชม งานลอยกระทงตามประทีปศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในอดีตสมัยกรุงศรีอยุธยา ปรากฏหลักฐานในจดหมายเหตุว่า มีพระราชพิธีชักโคมลอยพระประทีปซึ่งได้ว่างเว้นไปในคราวเสียกรุงเหลือแต่เพียงประเพณีของราษฎรซึ่งในปัจจุบันได้มีการรื้อฟื้นและจำลองพระราชพิธีดังกล่าวเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับบรรยากาศของราชสำนักซึ่งนับเป็นงานลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งของประเทศ เทศกาลโคมไฟนานาชาติสีสันเมืองใต้อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ละลานตากับโคมไฟหลากสีสัน ทั้งในและต่างประเทศทั่วเมืองหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สัมผัสบรรยากาศลอยกระทงแบบร่วมสมัยตื่นตาตื่นใจกับโคมไฟรูปแบบต่างๆมากมาย ที่จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว แม้กาลเวลาจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปประเพณีการบูชาด้วยแสงประทีปก็ยังดำรงอยู่คู่สังคมไทยและยังคงเปี่ยมไปด้วยศิลปะอันงดงามมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์และได้รับการสืบทอดมาทุกยุคทุกสมัย เป็นเทศกาลงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของประเทศประเพณีแห่งแสงประทีปและสายน้ำจึงเป็นประเพณีที่มีความเป็นสิริมงคลยิ่งแก่ชีวิตตามคติความเชื่อที่ว่าเป็นการลอยเคราะห์ลอยทุกโศกออกจากชีวิตเพื่อให้ชีวิตได้พบแต่ความสุขและสำฤทธิ์ผลในสิ่งปรารถนาทั้งยังเป็นการแสดงความกตัญญูต่อสายน้ำ ที่ได้หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตให้ดำรงอยู่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญร่วมสัมผัสความงดงามและความสนุกสนานของงานเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงณ 6 พื้นที่ในเดือนพฤศจิกายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 1672 หรือ www.loikrathong.net